คนอันนี้ก็คือช่างเขาจะมาเก็บงานรายละเอียด เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นพิธี เปิด บวงสรวง องค์ พระจำลอง พระเจ้าอย่างก็ทองทิพย์ องค์นาคปกนะคะ พระนาคปกบอก อุปทูพี่น้อง ความสวยงามเดี๋ยวให้ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ตรงนี้จะมีไผอยู่ก็
รอบๆ
เสาแรกนี่กะ
รายละเอียดก็จะแล้ว
แต่เฮานี่ก็จะเอาตั้งแต่ตั้งเพศแต่เนี่ยคือว่าเขาโอแต่วันนั้นจะมีเครื่องบวงสรวงน้องบอกหัวบวงสรวงอยู่ อยู่ถึง เนี่ยเอาตาเนี่ยเจ้า แล้วก็แบ่งของให้ทาง
สอง
ได้ยินอู้ตั้งหนอกแล้วก็เพิ่นยังหูแต่
น้องแย้ม ตังแย้มเท่มันมีสองคู่เนาะ
เจ้า
ตรงเท่มีสามคู่
ทางโน้นมีปลาแปดกับเจริญราษฎร์
ปลาแปดและเจริญราษฎร์อันนี้แม่ใจ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ วันนี้ผมมาแอลตีเกาะกลางน้ำรูปหัวใจหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาของเราครับ กิจกรรมของอำเภอแม่ใจนะฮะช่วงนี้มีกิจกรรมหลายอย่างมากครับ หลังจากที่ตะวานี่ นอกจากอำเภอแม่ใจแล้วจังหวัดพะเยาก็มีกิจกรรมงานมหกรรมการเกษตรและท่องเที่ยว เป็นการโชว์ผลงานของ เกี่ยวกับการเกษตรนะฮะทุกกระทรวง ของกระทรวงเกษตรจะมาร่วมโชว์ผลงานกันที่ท่านแล้วก็มีการโชว์ดอกไม้ตัวนี้นะครับก็ถือว่า สวยงามมากครับถ้าใครอยากรู้ว่างามขนาดไหนก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับแต่วันนี้ครับผมมาอัปเดตในอำเภอแม่ใจของเขาพ่องนะฮะด้านหลังผมนี่จะเป็นองค์พระเจ้าทองทิพย์นาคปรกซึ่งออกแบบแล้วก็อันสร้างโดยทีมงานของอาจารย์เจริญมาบุตรนะฮะ และตอนนี้ครับ การเตรียมงานที่จะสมโภช พระเจ้าทองทิพย์นาคปรกในวันที่เสาร์เก้านี่นะฮะก็ได้เริ่มเตรียมการได้ หลายเปอร์เซ็นต์แล้วเกือบเสร็จแล้วแล้วนะฮะตอนนี้ก็มีการเก็บรายละเอียดนะฮะ สวยงามมากครับนี่ฮะ ถ้าใครติดตาม G-Folk Sport เขาก็คงได้เห็นในวันที่เขาอัญเชิญอ องค์พระเจ้าทองทิพย์นาคปก มาประดิษฐานไว้แท่นแก้วตัดนี้แล้วนะฮะนี่ ตอนนี้อาจารย์เจริญก็ เก็บรายละเอียดทาสีให้มันเด่นงามขึ้นนะฮะ อันนี้คือสีอย่างครับอาจารย์ครับ เป็นเป็น
ครับทาสีทองครับ
เป็นสีทอง อันนี้คือมันทนแดดทนฝน
ทนแดดทนฝนครับ
อ๋อครับ
ดีว่า วันก่อนทำพื้นสแตม
ครับ
มีฝุ่นขึ้นมาจับครับ
อ๋อ
เอ่อตอนนี้ก็เลยเก็บสีให้ใหม่เอี่ยมเลยครับ
ครับ นี่งามแน่นอนครับ นี่ อาจารย์ละเอียดมากครับ งานนี้งามละเอียดแล้วก็เป็น อันนี้เป็นเรียกว่าเป็น ประติมากรรมเป็นประติมากรรมหรือเป็น
ประติมากรรม
ประติมากรรมนะครับเนาะโอ้นี่ฮะ ชิ้นเอกของอำเภอแม่ใจเลยครับ อนาคตจะเป็นพุทธอุทยานของจังหวัดพะเยานะฮะและนี่เป็นองค์จำลองนะครับ เป็นพุทธอุทยานได้จริง ๆ นี่จะมีองค์ที่ไส้ใหญ่กว่านี้เห็นไหมครับ
ครับ ขยายจากองค์นี้
ขยายจากองค์นี้ ประดิษฐานอยู่ด้านหลังนะฮะหน้าตักกว้างแต่ใดก็ครับ ไอ องค์นี้สามสิบสามนิ้ว
น่าจะ สามสิบสามจุดสามนิ้ว
สามสิบสามจุดสามนิ้ว
ถ้าขยายจริงก็ อ่าสามร้อยสามสิบสาม
สามร้อยสามสิบสาม
นิ้ว
นิ้วอ๋อ
แปดเมตรกึ่ง
แปดเมตรเกิง สามร้อยสามสิบสามนิ้วนะฮะโอ้โหเพิ่มขึ้นไปแหม ใหญ่กว่านี้นะครับประดิษฐานตั้งหลังนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราให้ อาจารย์ ทำงานก่อนนะฮะเอาเก็บรายละเอียดก่อนแล้วส่วนข้อมูลต่างๆเดี๋ยวก่อยไปถามที่หลัง นี่ฮะทีมงานของอาจารย์เจริญมาบุตรก็มีการ ทาสีให้มันเด่นขึ้นแหมน้อยครับนี่เดิมทีพื้นฐานจะเป็นสีขาวอาจารย์ว่ามันอาจจะบเด่นอยากจะให้มันเด่นนวลขึ้นมาหน้อย อันนี้มันเรียกว่าเป็นสีเป็นสีครีมก็จะเป็นสี
สีครีม
ออกครีมครีมนะครับเนาะอ่า สีครีม สีทาภายนอก แม่นเป็นสีน้ำมันครับนี่
สีอะคริลิกครับ
สีอะคริลิกโอ้ใช่เป็นสีอะคริลิกเลยนะฮะนี่ ยังดีครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น อ่างน้ำที่ใส่น้ำสำหรับรอง ฐานของหางพญานาคนะฮะคอนเซปต์ของ พระเจ้าทองทิพย์นาคปรกที่ผมได้ยินมานี่ ก็คือพญานาคนี่จะมาจ่วยบังแดดบังฝนให้ องค์พระเจ้าทองทิพย์ต้อยนะฮะแล้วก็ในการขึ้นมานี่จะต้องขึ้นมาจากน้ำด้านหลังนะฮะ สัญลักษณ์ก็คือ แอ่งน้ำอยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ แล้วก็ฐานห้องหางพญานาคนี่ก็ออกแบบได้สวยงามมากครับ ยักษ์ตัดนี้นี่เป็นมีจื่อก็ครับเป็น
มีมีครับ
เป็นเป็นยักษ์อะไรครับ
เป็นกิเลสสาม
กิเลสสาม
โลภโกรธหลง
โลภโกรธหลงอ่าโลภโกรธหลง
อ่า
อ่าฮะ นี่
ชุดล่างเขาอยู่ในคนต้ม
นี่มีความหมายหมดนะฮะเดี๋ยวเรื่องความหมายนี่เขาต้องมาเจาะรายละเอียดครับเพราะว่าถ้าใครจะมาดูเนี่ย จริงๆแล้วทุกอย่างที่อาจารย์เจริญออกแบบมานะอาจารย์เจริญมาบุตรเป็นออกแบบมาแล้วสื่อความหมายทางพุทธศาสนาทั้งสิ้นนะครับ นี่ อันนี้คือยักษ์นี่สื่อถึงกิเลสทั้งสามนะโลภโกรธหลง อยู่ในตมนะฮะ กว่าจะโผล่พ้นขึ้นมาพญานาคไปหาพระเจ้าทองทิพย์นี่คือโอ้โห ต้องบำเพ็ญเพียรขนาดนักเลยทีเดียวครับ นี่ นี่ฮะ สวยงามมากครับในอำเภอแม่ใจนะฮะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ในอนาคตผมคิดว่าตรงนี้ต้องเป็นจุดเช็คอินของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอย่างแน่นอนนะ โอเคครับเดี๋ยว เรามาดูบรรยากาศรอบๆของการเตรียมงานก่อนนะส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราก่อยมาถามครับว่างานจะมีอะไรอย่างพ้องนะบ่ได้มีแค่ อ่าพิธีสมโภชได้ข่าวว่าจะมีการปลุกเสกเหรียญ อ่า พระเจ้าทองทิพย์ นาคปรกรุ่นแรกตัวนะฮะนี่ไข่ตีสั่งจองไว้ก็นี่กำลังจะได้แล้วนะฮะโอ้โหเป็นที่ระลึก และตอนนี้ครับจังฟ้อนกำลังมาเตรียม ซ่อม ฟ้อนกันนะฮะนำโดยคุณครูหมอนะฮะ ไปไหนแล้วแม่ครูอยู่ไหนแล้วนี่อ่า
ปีดวนหอโค้งปีดวน
นี่
แหลก
ของจันของจันน้องคำอยู่นี่เลย
อ่า นี่ วันนี้ครับแม่ครูนัดหมูจังฟ้อน
โมงนี่เลย เออลองยืน วันผูกวันงานมันจะได้
ตีเป็นจิตอาสานะมาช่วยฟ้อนในงานนี้ มาซ่อมใหญ่กันตัวนะฮะโอ้แต่ละคนนี่ตั้งใจมางานนี้โดยเฉพาะนะฮะ โอ้ นี่ฮะ เดี๋ยวสักกำนี่เวลาเป็นซ่อมกันนี่เขาจะได้มา อ่าพอบนตัวนะฮะแต่ตอนนี้ครับมาดู อ่าบรรยากาศรอบๆเกาะกลางน้ำดูหัวใจก่อนนะครับว่ามันพัฒนาไปถึงไหนละ นี่ครับอืม <laughs> สวัสดีครับ <laughs> นี่ฮะมาละ มีการกางเต็นท์เตรียมเก้าอี้ปรับภูมิทัศน์ ส่วนถนนโอ้มีการขยายถนนนะครับอ่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการปรับถนนใหม่ รอบเกาะกลางน้ำดูหัวใจนะฮะ ขอบนอกนี่จะเป็นถนนโอ้ตัดเกตเรียบร้อยนะฮะกว้างประมาณสี่เมตรปลายครับสี่เมตรกว่า เกือบห้าเมตร อ้อมรอบเลยนะฮะ อ่า เดินดูสักหน่อยครับฟ้า หลอบไปทางแดมหูอ่า นี่ฮะแล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะฮะ ก็เริ่มใหญ่แล้วนะฮะ อืม เนี่ยต้นไม้แต่ละครั้งที่ทางอำเภอแม่ใจเปิ้นมีกิจกรรมการปลูกต้นไม้ในอ่าเกาะกลางน้ำรูปหัวใจก็เริ่ม เติบโต ขึ้นมาละนะ พอได้ปีปีปลายประมาณนี้นะฮะ ส่วนบริเวณพื้นที่ ตรงลานกลางนี่ก็ เริ่มปรับละ อ่าสวยครับแล้วก็ ห้องน้ำตอนนี้ก็มีการสร้างห้องน้ำไว้เตรียมรองรับมีทั้ง ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงพร้อมหมดนะ นี่ด้านหลังปุ้นแหมหนึ่งนะ สองจุดนี่ ถือว่าน่าจะเพียงพอสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวอย่างแน่นอนครับเป็นสองหลังครับห้องน้ำกิจกรรมในวันที่ยี่สิบเก้านะก็จะเป็นการสมโภชนะฮะ องค์พระเจ้าทองทิพย์นาคปรก แล้วก็กิจกรรมวันที่สามสิบ อ่าด้านฝั่งตรงข้าม นะฮะ สามสิบก็จะมีการประเพณีแข่งเรือยาวสิบสองฝีพายครับอ่า เรือธรรมนัสพรหมเผ่าครับก็จะเป็นการแข่งขัน อ่าประเพณีเรือยาว ของแต่ละ ตำบลของในอำเภอแม่ใจครับ เทศบาลนะฮะเทศบาลตำบลต่างๆในอำเภอแม่ใจก็จะได้มาร่วมแข่งขันกันละตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีการ ตั้งเต็นท์ ปรับภูมิทัศน์ นะฮะ แล้วก็ซ่อมนะ นักกีฬาแต่ละทีมก็เริ่มมา ทำการซ้อมกันนะ มีการตกแต่งเต็นท์ ส่วนบรรยากาศการซ้อมเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ค่ำๆแหมน้อยนะฮะถ้านักกีฬามาซ้อมกันเขาก็คงจะได้แวะ แอวแวะพอ อ่าเพื่อที่จะมาอัปเดตกันนะกิจกรรมในอำเภอแม่ใจของเขาก็ ถือว่า มีหลายงานเลยทีเดียวครับ ช่วงปลายปีนี่ถือว่า อากาศ หนาวกำลังดี นักท่องเที่ยวก็น่าจะ ชอบอากาศแบบนี้ครับอ่ะ โอเคครับผมก็ คลิปนี้เรามา อ่า เริ่มต้นตีเกาะกลางน้ำรูปหัวใจแล้วก็มาดูบรรยากาศเดี๋ยวถ้ามีการซ้อมฟ้อนกันแล้วนะฮะแล้วก็เราก็จะได้เก็บบรรยากาศการซ้อมให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันตัวแล้วก็ถ้ามี เวลาเหมาะๆก็อาจจะได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความหมายของอัน อ่าการสร้าง พระพุทธรูปพระเจ้าทองทิพย์นาคปรกจากอาจารย์เจริญมาบุตรครับว่า แต่ละจุดแต่ละอย่างที่เพิ่นสร้างขึ้นมามันสื่อความหมายอะหยังพ่องนะเพื่อในอนาคตไผเข้ามาแอวมาพอก็จะได้ตีความหมายได้ตรง ที่อาจารย์เจริญมาบุตรเพิ่นต้องการสื่อตัวนะฮะ อ่า อย่าลืมคอยติดตามกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ